โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมเองนะครับ nine-sai-free วันนี้ผมก็จะมา ไม่ใช่จะมาดิผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะเขาเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกัน โอเค ผมก็ให้ช่องเขาเพิ่ม เออแป๊บนึงนะ เออ ผมบอกเขาไปก่อน โอเค เอ่ออัดแล้วนะ โอเค เขาใช้พลังฟอร์เซตนะครับผมใน Blox Fruits นะเขาเรียกว่าแปดสิบหก อ่า เอ่อแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเขียนเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงคลิปนะแป๊บนึง อ่า สระอีเลยวะ เอ่อ เดี๋ยว เอ่อเรา ลง เอ่อ คลิป แป๊บนึงนะทุกคน โอ้ยล้นจัด เดี๋ยวลงคลิป เลย โอเค เดี๋ยวติดตามได้เลยนะโอเคป่ะ โอเคเดี๋ยวลงคลิปเลย